คนทำชั่วได้ชั่วคนทำดีได้ดีเสมอไปนี่เป็นเรื่องความจริงของธรรมทั้งหลายวันนี้ก็ได้เทศนาว่าการให้บรรดาลูกหลานทั้งหลายฟัง กรุณานำไปพินิจพิจารณาปฏิบัติเพื่อตนเอง จากศีลจากธรรมอย่าให้เสียชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้ว เปล่าประโยชน์ไปเฉยๆนี้การที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เกิดได้ยากมากนะนี่เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์แบบต้องให้ทำความรู้สึกตัวเสมออย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว จะเสียเราเองนะไม่ใช่เสียผู้ใด พวกสัตว์พวกเปรตพวกผีอยู่ในนรกอเวจีก็ไปจากมนุษย์เหล่านี้ละที่ตัวคึกตัวขนองพาให้เป็นอย่างนั้นที่ไปเป็นอินพรหมจนกระทั่งถึงพ้นจากทุกข์ก็ไปจากมนุษย์ผู้สร้างความดีด้วย